สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พีต้ากับพีเตอร์นะคะสองคนสองแปดน้อยน่ารักมากเลยค่ะมาช่วยคุณตาถ่ายทำคลิปสอนทำขันหมากเบ็งประยุกต์สลับสี 2-2 นะคะวันนี้มาป่วนกองถ่ายทำค่ะมาป่วนค่ะมาป่วนค่ะเรามาติดตามทำขันหมากเบ็งด้วยกันเลยค่ะ
จะมาทำขันหมากเบ็งประยุกต์สลับสี 2-2 กันค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ต้องใช้เวลามากก็คือการเตรียมใบตองสองสีนะคะ เตรียมใบตองสีเหลืองและใบตองสีเขียวนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้ากลีบ สีละ2ชั้นค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเตรียมกรวยเรียบร้อยนะคะชั้นที่1กับชั้นที่2ของขันหมากเบ็งประยุกต์ชุดนี้นะคะจะเป็น ขันหมากเบ็งที่มี6แถวค่ะชั้น1กับชั้นที่2นั้นจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเข้มสวยงามมากค่ะ ดูระดับให้เท่ากันนะคะ ได้แล้วค่ะ วิธีเข้ากลีบนะคะ กลีบที่1กับกลีบที่2จะอยู่ด้านตรงกันข้ามค่ะ แล้วก็กลีบ3 4นะคะ ก็จะเป็นช่องว่างกะระยะให้พอดีค่ะ ก็จะเป็น3 4นะคะ และอีกช่องหนึ่งก็จะเป็น5 6ค่ะ เป็น6แถวนะคะ นี่คือชั้นที่1ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่2ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ชั้นที่2 การเข้ากลีบเราก็จะเอา กลีบที่ ด้านพับเข้าออกมานะคะ เพราะว่า เราต้องการมิติตรงนี้ค่ะ เวลาเสียบดอกไม้จะสวยงามมากเลยนะคะ สองแถวสีเหลืองนะคะ ต่อไปก็จะเป็น สีเขียวนะคะ ใบตองสีเขียว เป็นชั้นที่3ค่ะ ใบตองสีเขียวเราก็จะใช้2ชั้นนะคะ ขันหมากเบ็ง6แถวจะให้ความแข็งแรงมากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะ ตอนแรกอาจจะ ไม่สมดุลกันหรืออาจจะบิดเบี้ยวไปบ้าง แต่ทำบ่อยๆนะคะ ก็จะได้ขันหมากเบ็งที่สวยงาม มีความละเอียด ฝึกความเพียรไปด้วยนะคะ ความเพียรพยายาม ที่เราจะต้องหา ใบตองให้ได้ สีที่ต้องการ สำหรับใบตองชุดนี้นะคะ ตัดออกมาจากต้นเลย ถ้าใช้ใบตองที่ใบตองเขียวแล้วก็มาวางไว้ให้เหลือง ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ก็เข้าเป็นชั้นที่4แล้วนะคะ ชั้นที่4 6แถว เสร็จเรียบร้อยชั้นที่4เราก็จะสลับเป็นใบตองเหลืองอีก2ชั้นนะคะ ใบตองสีเหลืองค่ะ สลับด้วยใบตองสีเหลือง2ชั้นค่ะ กลีบที่ 6 ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ชั้นที่2ของ กลีบสีเหลืองนะคะ ตอนนี้เป็นชั้นที่6ของขันหมากเบ็งค่ะ ถ้าเราเตรียมใบตองเรียบร้อยนะคะ การเข้ากลีบนั้นก็จะไม่ยุ่งยาก เข้ากลีบได้ง่ายๆ ไม่ได้เสียเวลามากเลยนะคะ ก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากก็เพียงขั้นตอนที่ การเตรียมใบตองค่ะ สอง อีกหนึ่งกลีบค่ะ แล้วก็ชั้นต่อไปก็จะเป็นใบตองสีเขียวนะคะ ใบตองสีเขียว เป็นชั้นที่7ค่ะ ใบตองสีเขียวเราจะใช้ใบตองกล้วยตานีนะคะ สังเกตว่าสี จะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็กลีบหนาอยู่ได้นานนะคะ ทำขันหมากเบ็งสวยมากเลยค่ะ ชั้นที่7เรียบร้อยค่ะ ก็จะเหลือชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่8ของสีเขียวอีก กลีบหนึ่ง กลีบที่5กลีบที่6ชั้นที่8นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ใบตองที่ตัดตามขวางให้ติดกับก้านของกล้วยนะคะ มาพันค่ะ ก็จะได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถึงแล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่นตัดปลายออกนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็ก เย็บได้เลยค่ะ ตัดส่วนฐานออกเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้สูงมาก แล้วก็ใส่พานที่เตรียมไว้ ดูระดับให้เท่ากันค่ะ เท่ากันเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ ทำยอดและ การเสียบดอกไม้นะคะ ที่ยอดก็จะใช้ ดอกพุด4ดอกนะคะ ฐานจะมีอยู่3ดอก แล้วก็ใช้ดอกขนาดใหญ่ขึ้นมา เป็นยอด สวยงามแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเสียบ ดอกพุดนะคะ โดยเสียบจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ แต่ละด้านก็จะเสียบเหมือนกันลักษณะนี้จนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็ดก้านออกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ ก้านยาวเกินไป ถ้าก้านยาวแล้วจะดีด ดอกไม้ออกมาจากช่องที่เราเสียบไว้นะคะ ทำให้ดูเหมือนระเกะระกะไม่เรียบ เด็ดออกนิดนึงจะพอดีเลยค่ะ 2 4 6 8 ขันหมากเบ็งสองสีให้ความสว่างสดใสนะคะ โดยเฉพาะสีเหลืองเรืองรองของใบไม้ของใบตองที่แก่นะคะ สวยงามหาอะไรเทียบไม่ได้เลยค่ะ ทำแล้วรู้สึก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขันหมากเบ็งประยุกต์สลับสีสองสองนะคะ ทำเป็นสองสีและสีละสองชั้นค่ะ นี่คือที่มาของชื่อขันหมากเบ็งประยุกต์ สลับสีสองสองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขันหมากเบ็ง
ประยุกต์สองสลับสีสองสองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่เราจะสะสมบุญกันไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ